หลังจากที่ทีมงาน Solution Isuzu Lampang ได้เข้ามาให้ความรู้ทำให้อุบัติเหตุลดน้อยลง อดิศักดิ์ประพันธ์กุลนะครับผู้บริหารบริษัทเวสสุวรรณคอนสตรัคชั่นนะครับอยู่จังหวัดพะเยาครับใช้รถบรรทุกของ Isuzu มาเป็นระยะเวลา ห้า ปีแล้วครับในการใช้รถ Isuzu ส่วนใหญ่จะเป็นการบรรทุกดินบรรทุกหินบรรทุกทรายแล้วก็ใช้ประโยชน์ด้านอื่นๆเช่นขนส่งวัสดุก่อสร้างครับผม ก่อนหน้านี้ก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับการบำรุงรักษารถนิดๆหน่อยๆครับคือเนื่องจากว่าประสบการณ์ของพนักงานขับรถที่เรารับเข้ามาณปัจจุบันจะเป็นพนักงานที่อายุยังน้อยแล้วก็ประสบการณ์ไม่ค่อยมีครับ
จากประสบการณ์ของพนักงานของบริษัทเวสสุวรรณทุกคนขาดข้อบกพร่องบางสิ่งบางอย่าง เช่น เวลาเราออกตัวเหยียบคลัตช์เหยียบคันเร่งแรงไปหน่อยทำให้รอบเครื่องสูง
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในการทำงานก่อนหน้านี้นะครับเฉี่ยวชนเล็กๆน้อยๆเกิดจากความประมาทและไม่ระมัดระวังของผู้ขับขี่เองนะครับผมเลยติดต่อไปทางทีมงานอีซูซุพะเยาเพื่อให้ประสานงานไปทางทีมงาน Solution Isuzu Lampang เข้ามาให้การอบรมเบื้องต้นรถบรรทุกของเรานะครับ
หลังจากที่ได้เข้าพบบริษัทเวสสุวรรณ คอนสตรัคชั่นนะครับเราก็ได้พบปัญหาลูกค้าก็คือเกิดอุบัติเหตุบ่อยเราจึงวางแผนแก้ไขปัญหาเข้าไปอบรมพนักงานขับรถนะครับในหลักสูตรการใช้และการบำรุงรักษารถเพื่อที่จะให้ความรู้พนักงานขับรถให้เข้าใจรถมากยิ่งขึ้นเพื่อลดอุบัติเหตุ
สำหรับการบำรุงรักษารถบรรทุกของเรานะครับผมเลือกที่จะเข้าบำรุงรักษากับทางศูนย์บริการนะครับเนื่องจากการรับประกันสินค้ารับประกันอะไหล่แท้จากศูนย์บางทีอาจจะคิดว่าค่าใช้จ่ายสูงแต่ถ้าเทียบกับคุณภาพและการบริการและการรับประกันผมคิดว่าคุ้มค่าครับ
นอกจากที่เราจะนำเสนอในส่วนของการอบรมแล้วนะคะ เราก็จะนำเสนอในส่วนของการนำรถเข้าศูนย์ ให้ลูกค้าเข้าศูนย์อย่างต่อเนื่องครบถ้วนนะคะ ก็จะทำให้ลูกค้าวิ่งงานได้ไม่สะดุดค่ะ และรวมไปถึงการรับประกันอะไหล่และงานซ่อมด้วยนะคะ และอีกหนึ่งอย่างนะคะที่จะนำเสนอก็คือบริการฮอตไลน์สายด่วนค่ะ ในกรณีที่พี่คนขับรู้สึกว่ารถมีอาการผิดปกติ ก็สามารถโทรมาที่เบอร์ฮอตไลน์สายด่วนก็คือ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง แปด ศูนย์ เจ็ด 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 ค่ะ แล้วก็กด หก นะคะ สามารถโทรมาได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ
หลังจากที่ทีมงาน Solution ลำปางได้เข้ามาให้คำแนะนำการขับขี่เกี่ยวกับการใช้งานรถบรรทุก ไม่ว่าจะเป็นทักษะในการขับขี่ หรือการใช้รถตามคู่มือที่ควรจะเป็นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเข้าเกียร์ การเหยียบเบรกเหยียบคลัตช์ต่างๆ ก็มีผลสำหรับการทำงานด้วยเหมือนกันครับ
พนักงานทุกคนและกระทั่งตัวผมด้วยเข้าใจระบบของอีซูซุมากขึ้นทำให้อุบัติเหตุลดลงและการบำรุงรักษารถเข้าใจมากขึ้นครับผม
สุดท้ายแล้วผมมั่นใจในผลิตภัณฑ์ของ Isuzu ครับ เนื่องจากการใช้งานมา ห้า ปีที่ผ่านมา ถือว่าสามารถทำงานได้เป็นอย่างดี ลดต้นทุนของผม และที่สำคัญ ศูนย์บริการ การรับประกันอะไหล่ การให้บริการหลังการขาย ถือว่าเป็นการทำงานร่วมกันที่มีประสิทธิภาพมากครับ
ลดต้นทุนเพิ่มกำไรตลอดการใช้งาน
Isuzu Life Cycle Solutions